สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างลีดยูไนเต็ดนะครับปะทะกับวูฟนะครับ เตะกันคืนนี้เวลาตีสองตรงนะครับผม วูฟนะครับปีนี้เป๋ไปไม่มีทรงนะครับ เนื่องจากนักเตะตัวหลักสามตำแหน่งนั้นได้ย้ายออกพร้อมๆกันนะครับ มีทั้งโซต้าโตโฮตี้รวมไปถึงจอห์นนี่ออโต้นะครับ ดังนั้นเกมนี้นะครับจึงไม่แน่นอนเหมือนเดิมนะครับ ต่างกันกับลีดยูไนเต็ดนะครับ ชุดนี้บอลดูดีมีทรงมีอนาคตนะครับ ส่วนระบบสวนกลับนั้นเฉียบคมเฉียบขาดนะครับ แล้วก็มีเกม pressing ที่มีคุณภาพมากๆนะครับ เกมเหย้าถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของลีดยูไนเต็ดเลยนะครับผม ราคาเสมอแบบนี้ถือหางเจ้าบ้านไว้ได้เลยนะครับ อย่างแย่ไม่มีแพ้คาลังแล้วครับ เอาละครับฟันธงนะครับ อยู่ลีดยูไนเต็ดเผด็จศึกครับ
วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง